ครับสไลด์ที่ 8 นะเราก็จะ overview บทที่ 7 นะว่าอุปกรณ์เก็บรักษาข้อมูลที่เราใช้นะครับมีชนิดอะไรบ้าง นอกเหนือจาก micro SD นะครับก็จะมี flash memory นะครับ solid state drive แล้วก็ hard disk drive นะอุปกรณ์เก็บรักษาข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ จะต้องอาศัยระบบไฟล์ นะครับหรือที่เราเรียกว่า file system นะ file system ที่พวกเราคุ้นเคยใน Windows นะครับก็คือ ชื่ออะไรครับ NTFS นะแต่ในวิชานี้เราจะใช้ file system ที่ชื่อว่า EXTC นะครับของระบบปฏิบัติการ Linux นะเมื่อเราใช้โปรแกรมนะครับเสียบ micro SD card เข้าไป นะครับ micro SD card นะเราก็จะเห็นโครงสร้างอันนี้ ของ micro SD card นะครับซึ่งถ้าเรา ซูมเข้าไปอีก นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปเป็น 150% นะครับ โอเคเราก็จะเห็นว่าอ๋อ เจ้าสีเขียวเนี่ยก็คือ อีก file system หนึ่งเจ้าสีน้ำเงินที่กำลังคลิกอยู่นะครับก็คือตัวนี้ นะ เป็น ext4 เจ้าสีเทาที่ unallocated เนี่ย ยังไม่ได้ format นะครับ นะยังไม่ได้ format ฉะนั้นการที่เรามี 3 1 micro SD card เนี่ย นะครับมี 3 กล่อง เห็นไหมครับเขาเรียกว่ามี 3 partition นะฉะนั้นในรายละเอียดก็คือ partition คืออะไรนะครับ เราก็จะไปเรียนในบทที่ 7 โอเคไหมครับฉะนั้นใน partition ที่เราเรียกว่า dev mmm mmc block 0 p1 อะไรเนี่ย p2 นะครับ ก็จะซูมเข้าไปก็จะเห็นเป็น โครงสร้างเป็นต้นไม้แบบนี้ นะครับก็จะเริ่มต้นที่ root directory นะ directory เป็นคำศัพท์เดิมที่พวกคุณรู้จักแล้ว นะครับ Windows ทำให้พวกคุณรู้จักในชื่อ คำว่า folder นะครับแต่ถ้าเป็น กลุ่มปฏิบัติการ Unix นะครับ Linux หรือแม้แต่ Mac OS เนี่ย เขาใช้คำว่า directory นะครับงั้นเมื่อคุณได้ยินคำว่า directory เมื่อไหร่คุณก็แปลในสมองคุณกลับไปเป็นโฟลเดอร์ เมื่อคุณได้ยินคำว่าโฟลเดอร์คุณก็แปลกลับมาเป็น directory นะครับ มันคือความหมายเดียวกันนะ ถ้าอย่าง Windows เขาก็เริ่มที่อะไรครับ เขาก็เริ่มที่ C colon slash เห็นไหมครับ ไอ้ slash ตัวเนี้ยมันก็คือ slash อีกฝั่งหนึ่งใน Unix นะครับผมไม่อยากจะพูดว่า Windows copy Unix นะครับ แต่ว่าก็เอาเป็นว่ามันคือการเลียนแบบกันและกันนะครับ ไปมา Windows เลียนแบบโดยการ slash จากซ้ายไปขวาบนลงล่าง โดยที่ Unix เริ่มจากขวามาซ้ายบนลงล่างนะครับฉะนั้นถ้าเห็นเส้นเส้นเดียวก็เรียกว่า root นะครับ เห็นไหมครับว่า root จะนำหน้า ข้างในก็เป็น directory ชื่อว่า bin นะครับ แล้วก็ slash ตัวนี้ก็เป็นตัวคั่นระหว่างชื่อ directory กับชื่อไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะสี่เหลี่ยมนี้ก็เหมือนกัน สี่เหลี่ยมนี้ก็คือ root ตามด้วยคำว่า boot boot เป็นชื่อ directory slash ตัวนี้ก็คั่นด้วยชื่อไฟล์นะครับนั้นในบทที่ 7 นี้ก็จะอธิบายเรื่องของระบบไฟล์นะครับ แล้วก็โครงสร้างของอุปกรณ์เก็บรักษาข้อมูลที่ผมใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ storage นะอย่าไปปนกับคำว่าหน่วยความจำนะหน่วยความจำเนี่ยมันเป็นคำที่ทำให้ชีวิตสับสนนะครับ ถ้าเราแยกมันออกมาว่านี่คือ storage นะครับ นี่คือ RAM นะครับ คุณก็จะได้ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเค